อืม เป็นไงบ้างช่างไหวไหมล่ะครับ
ขอเวลาแป๊บหนึ่ง
โอ้ย
ขันอีกนิดหนึ่งเอาละเรียบร้อย เสร็จละ
จริงอะ ช่างทำยังไงเนี่ยบอกแป๊บเดียวก็แป๊บเดียวจริงๆด้วยอะ
จริง อ้าวก็เพราะอย่างนี้แหละครับใครๆถึงเรียกผมว่าช่างเทวดาไงจำไว้นะครับรถเสียคราวหน้าเรียกหาช่างวิทย์ช่างเทวดามีปัญหาซ่อมได้
อ๋อ
อ้าวไปไหนล่ะแก้ว
ไปหาเพื่อนนะฮะพ่อ
ไอ้นี่ ไม่เคยอยู่บ้านเลย แย่จริงๆ
เป็นไง
แจ๋ว สเต็ปแจ๋วว่ะ อ่ะแก้วอ่ะนี่เอาไปเลย
เออขอบใจพี่
สนุกหรือเปล่าล่ะ
โอ้สุดยอดเลยพี่
<laughs>
ดีนะที่มาไม่งั้นเสียดายแย่เลย
มาแล้ว
พี่หมอกผมไปก่อนนะแฟนรออยู่อ่ะวันเกิดเขาด้วยป่านนี้งอนหรือยังก็ไม่รู้
เฮ้ยอยู่อีกแป๊บหนึ่งสิกำลังมันเลยอ่ะ
เออ เออ
เห็นหรือเปล่าล่ะฮะสนใจหรือเปล่าลองได้นะเว้ยมีของเพียบเลยอ่ะมาฮะว่าไง
ว้า ว อ๋อ โอ้โอ้โอ้
เอานักเรียนฟังนะ สมองคนเราเนี่ย มีสองซีกคือซ้ายกับขวาแล้วก็ตรงกลาง เราจะมีสมองส่วนอยากทำหน้าที่เกี่ยวกับอารมณ์สัญชาตญาณและความอยาก สมองส่วนนี้จะกำหนดพฤติกรรมเมื่อเราหิว ก็กระตุ้นให้เราหาอาหารแล้วก็ต่อสู้แย่งชิงจนได้อาหารมาแต่ในสมองคนเราไม่ได้มีแค่สมองส่วนอยากอย่างเดียว ยังมีอีกส่วนที่เรียกว่าสมองส่วนคิดทำหน้าที่ควบคุมสมองส่วนอยากให้ทำสิ่งต่างๆโดยใช้เหตุผล ไม่ใช่ใช้แต่อารมณ์ เราจึงไม่ทำสิ่งที่ผิดกฎหมายหรือผิดศีลธรรมอันดี เวลาที่คนเราเสพยาเสพติดเนี่ยตัวยาจะไปกระตุ้นทำให้สมองสร้างสารเคมีชื่อว่าโดปามีนซึ่งเป็นสารที่ทำให้มนุษย์เกิดความรู้สึกมีความสุขแต่ยาเสพติดเนี่ยทำให้สมองสร้างโดปามีนมากกว่าที่ธรรมชาติกำหนดเอาไว้ก็เลยทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่ามีความสุขมากขึ้นกว่าปกติพอเสพไปหลายๆครั้งสมองก็จะจดจำตัวกระตุ้นที่อยู่แวดล้อมขณะเสพยาเสพติด ไม่ว่าจะเป็นสถานที่เพื่อนที่เคยเสพยาด้วยกันหรือตัวยาเสพติดเอง แล้วเอาไปเชื่อมโยงกับความสุขที่เกิดจากฤทธิ์ของยาเสพติด ทีนี้เมื่อสมองไม่ได้รับการกระตุ้นจากยาเสพติดโดปามีนตามธรรมชาติก็ไม่พอที่จะสร้างความสุข จนเกิดอาการทุรนทุราย เมื่ออยากมีความสุขก็ต้องพึ่งพายาเสพติดสมองจึงจะหลั่งโดปามีนมามากพอจนเกิดความสุขได้ อาการเช่นนี้ เราเรียกว่าสมองติดยา ในที่สุดก็ห้ามตัวเองไม่ได้ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้ยาเสพติดมาเสพคราวนี้สมองส่วนอยากก็จะทำงานเหนือสมองส่วนคิดมันก็เลยคิดอะไรไม่ออกผิดถูกข้าไม่สนละแถมนิสัยก็ยังเปลี่ยนไปก้าวร้าวไม่รับผิดชอบเสพไปนานๆสมองก็จะถูกทำลายมากขึ้นจนถึงขั้นคลุ้มคลั่งได้จนควบคุมตัวเองไม่ได้เลยสุดท้ายก็อาจจะมีอาการทางจิตถึงขั้นเป็นบ้าถาวรไปเลยก็มีการที่สมองของเราติดยาเนี่ยมันจะทำให้ผู้ติดยาเสพติดต้องเข้ารับการบำบัดรักษาอย่างถูกต้องการที่คิดว่า เราเสพยาเสพติดแล้วถ้ามีจิตใจเข้มแข็งอยากเลิกเมื่อไหร่ก็ได้เนี่ยเป็นความคิดที่ผิดใช้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น เราจึงไม่ควรจะยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดตั้งแต่เริ่มต้นโดยเด็ดขาด อ้าวแก้มปองมาหาแก้วเหรอ
ค่ะ ครูอำไพให้ช่วยมาเตือนแก้วเรื่องเวลาเรียนค่ะ คือแกกลัวว่าแก้วจะหมดสิทธิ์สอบ เพราะว่าเวลาเรียนไม่พอนะคะ
เอ๊ะทำไมล่ะก็แก้วไปโรงเรียนทุกวันนี่นะ
ไม่จริงแล้วค่ะ
ฮะ
แก้วน่ะไม่ได้ไปโรงเรียนมาเป็นอาทิตย์แล้ว
เฮ้ย
หนูสงสัยว่าแก้ว แก้วอาจจะติดยาก็ได้อะค่ะ
ฮะ
แกปอง เธอพูดอะไรอ่ะ หยุดพูดเรื่องบ้าๆเดี๋ยวนี้นะ พ่ออย่าไปฟังเขา
แล้วมันจริงไหมล่ะแก้วแกติดยาน่ะ
เออ คือผม
ฮะ
เออ
แก้วแกติดยาใช่ไหมฮะ แก้วบอกพ่อสิ
โอ้ยไปดีกว่า
แก้วไปไหนอ่ะแกไอ้แก้วไอ้ลูกไม่รักดีแก
ดูทำหน้า นี่คิดอะไรมากวะแค่โดนพ่อด่าถูกแฟนทิ้งโลกไม่ได้แตกสักหน่อยอะเถอะ
โลกมันไม่แตกหรอกแต่มันเซ็งนะพี่
เฮ้ยเซ็งก็หาอะไรแก้เซ็งสิจะมัวนั่งบื้ออยู่ทำไม
งั้นผมขอยาหน่อยสิพี่
เออขออย่างงั้นเหรอเฮ้ยไอของแบบนี้มันขอกันได้ยังไงกันเล่า
น่าขอก่อนนะแล้วจะหาตังค์มาให้อ่ะนะนะนะ
อืม อืมอืมนี่อย่าหาว่าพี่ใจดำเลยนะแต่ว่ายาเนี่ยพี่ก็ต้องเล่นเหมือนกันคือให้ไปฟรีๆเนี่ยพี่จะเอาอะไรมาเล่นล่ะฮะแล้วทำไมแก้วไม่ลองกลับไปที่อู่ของพ่อล่ะฮะ
ไม่อะยังไงผมก็ไม่กลับไปขอเงินพ่อหรอกถึงผมจะขอพ่อก็ไม่ให้อยู่ดี
โอ้
น่าเบื่อจะตาย
ยใครบอกให้ไปขอเล่าไม่เอาหน้าฉลาดหน่อยสิ
เออ
<laughs> เฮ้ยเร็วสิเร็วสิจักช้าอยู่ได้เดี๋ยวพ่อมา
อย่าเร่งสิ
เฮ้ยแกทำอะไรกันน่ะ
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยสวยแล้ว
เฮ้ย ฮะพ่อ
แก้วแกเองเหรอ ฮะ
แก้วเร็วรีบกุญแจเร็วสิ
รีบอยู่เนี่ยพี่
เร็วหน่อยสิ
ทำไมไขยากจังวะ
ทำอะไรแก้วทำไมทำแบบนี้ลูกเหรอ หยุดเดี๋ยวนี้นะพ่อบอกให้หยุดนะลูก
ออกแล้วพี่
ยังอีก
ได้เงินแล้วพี่ไปกันเถอะ
สวยไป
จะไปไหนเล่าเดี๋ยวก่อน
ไปเร็ว
ฮะ
แก้วพ่อนะไม่ให้แกไปไหนทั้งนั้นนะ
ปล่อยพ่อปล่อย
ไม่ปล่อยพ่อไม่ปล่อยแกจะไปไหนไม่ได้
ปล่อยผมปล่อยผมปล่อย
ไม่ อ้ออ้อแก้วอ้อ
เฮ้ยไอ้แก้วทำอะไรวะ
ฮะพ่อ
เฮ้ย ไปสิเร็วอยู่ทำไมเล่า
แก้ว
แก้มป่องไม่คิดเลยว่าเพราะไอ้ยานั่นน่ะจะทำให้แก้วเป็นได้ถึงขนาดเนี้ย แก้วยังพอมีโอกาสแก้ตัวนะ รีบทำซะก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป
เออ พ่อแก้วขอโทษนะครับ
คุณคะ ให้คนป่วยพักผ่อนก่อนเถอะ แกเพิ่งกินยาไปได้สักพักหนึ่ง
ได้ครับ คุณหมอครับ พ่อผมเป็นอะไรมากหรือเปล่าครับ
ไปคุยกันที่ห้องหมอเถอะ
ครับ
พ่อของคุณน่ะล้มหมดสติไป สมองได้รับการกระทบกระเทือนเล็กน้อย แต่ไม่เป็นอันตรายถึงขั้นต้องเป็นห่วงนะคะ
ขอบคุณครับคุณหมอถ้างั้นผมขอตัวไปดูพ่อก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อนสิ หมอยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะพูดกับคุณน่ะ
เรื่องอะไรเหรอครับ
เรื่องสมองของคุณเองน่ะ ถามตรงๆนะ คุณเสพยามานานแล้วใช่ไหม
เออ
คุณรู้ไหมเพราะสารเสพติดที่เข้าไปในสมองของคุณทำให้สมองส่วนคิดถูกควบคุมด้วยสมองส่วนอยาก เมื่อมีการใช้ยาเสพติดหลายครั้งเข้า สมองก็จะเชื่อมโยงความสุขที่ได้จากยาเสพติด เข้ากับตัวกระตุ้นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ผู้ร่วมเสพ หรือตัวยาเสพติดเอง คราวนี้แหละ พอเห็นสิ่งเหล่านี้ คุณก็จะเกิดความอยากจนควบคุมตัวเองไม่ได้ สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างเพียงเพื่อให้ได้ยาเสพติดมา รวมถึงทำร้ายใครก็ตามที่ขัดขวางความต้องการของคุณ
ใช่ ไม่เว้นแม้แต่พ่อตัวเอง
หมอขอเตือนนะคะ ถ้าคุณยังเสพยาต่อไป สมองของคุณก็อาจจะเสียจนไม่มีโอกาสกลับคืนเป็นปกติได้ คุณคงแปลกใจที่ทำไมอยู่ๆหมอถึงพูดเรื่องนี้
นั่นสิ ทำไมล่ะครับ
พ่อคุณไงล่ะ
หืม
พ่อคุณเป็นคนขอให้หมอพูด เขาบอกว่าถึงเขาจะเป็นช่างเทวดา เขาก็ยังไม่รู้วิธีซ่อมสมองให้ลูก เขาถึงอยากให้คุณเลิกยาซะ
เออ เออ
หาอันนี้อยู่หรือเปล่าครับพ่อ
ฮะเอ๊ะ มีอะไรเหรอแก้วยิ้มกริมเชียว
พ่อ เมื่อกี้แกดูผลเอนทรานในเน็ต แกสอบติดด้วยเหรอฮะ
จริงเหรออย่างนี้เนี่ยมันก็ต้องฉลองกันใหญ่นะสิลูกฮะอ่ะไปกัน
อ๋อ ไม่ต้องฉลองหรอกครับพ่อ
ฮะ
แค่เห็นพ่อดีใจ แก้วก็มีความสุขที่สุดแล้ว
แก้วเอ้ยพ่อน่ะภูมิใจจริงๆที่แก้วมีวันนี้ได้ลูกเอ้ยมีคนวัยอย่างแก้วมากมายที่โตขึ้นมาอย่างอ่อนแอไร้ความสามารถเพราะสมองน่ะถูกยาเสพติดทำลายแต่ลูกของพ่อก็ผ่านพ้นจุดนั้นมาได้ พ่อน่ะเป็นช่างมาตลอดชีวิตนะลูก
อ๋อ
ซ่อมอะไรมาก็เยอะแยะแล้วแต่ไม่เคยมีครั้งไหน ที่พ่อจะดีใจเท่าครั้งนี้เลย
พ่อ แก้วรักพ่อนะ
พ่อก็รักลูก เออ